สวัสดีครับช่วงซื้อของออนไลน์ง่ายมากๆในระบบตะกร้านะครับของ wpwebdd dot com ก็ได้กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตาม ช่องวิดีโอของ YouTube หรือว่าติดตามฟังใน เขาเรียกสื่ออื่นๆนะครับ อาจจะเป็นได้รับการส่งลิงก์จากเพื่อนๆหรือว่าบังเอิญเข้ามาเจอโดย ไม่ได้ตั้งใจก็แล้วแต่นะครับ วันนี้ทำไมผมเอาเรื่องของการซื้อของออนไลน์แบบง่ายมากๆในระบบตะกร้ามาใช้นะครับเพราะเนื่องจากว่า พฤติกรรมของการซื้อของของ คนไทยเราอาจจะได้เจอในหนังสือพิมพ์หรือว่าข่าวต่างๆบอกว่าการซื้อของออนไลน์เนี่ยโดนโกงกันง่ายมากๆนะครับ ก็เลย เกิดความสงสัยที่ว่าเขาโกงกันเนี่ย มันมีเงื่อนไขอยู่ว่าเวลาเขาสั่งซื้อของทั่วไปครับ ก็คืออาจจะไปดูใน รูปในเฟซในไลน์อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็เห็นเขาโพสต์รูปบ่อยๆนะครับแล้วมีเบอร์โทรมีอะไรติดต่อได้ ก็ติดต่อสั่งซื้อเขาเลยนะครับแล้วก็โอนเงินไปเลยโดยที่ เขาเรียกว่าระบบการสั่งซื้อของเขาเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะยืนยันได้เลยนะครับนอกจาก มี โซเชียลมีเดียในการติดต่อแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า เราสั่งซื้อสินค้าในระบบตะกร้าเนี่ยโอกาสที่จะถูกโกงหรือถูก หลอกลวงเนี่ยมันมีน้อยมากเลยนะครับเราลองมาดู เรื่องของการสั่งซื้อในระบบตะกร้าเป็นยังไงนะครับเอาผมยกตัวอย่าง เว็บไซต์เว็บหนึ่งซึ่ง ผมเองทำให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าผมเองก็ทำเว็บไซต์เสร็จเรียบร้อยจากนั้นก็จะมีหน้าของสินค้านะครับที่มีระบบตะกร้านะครับสมมติว่าคลิกเข้ามาจนถึง หน้าสินค้าดูรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็มีปุ่มนะครับปุ่มหยิบสินค้าใส่ตะกร้าเห็นไหมครับนั่นหมายถึงว่าสินค้าตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท อ่าถ้าเกิดว่าเป็นการซื้อขายทั่วไปโอนเงินให้คนอื่นไป หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทโดยไม่มีระบบตะกร้านี่เสี่ยงแน่นอนแต่ว่าเว็บไซต์นี้เป็นมาตรฐานก็คือมีระบบตะกร้านะครับมีรายละเอียดสินค้าอาจจะมีโปรโมชั่นแถมโน่นแถมนี่ในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะแจ้งทั้งหมดเลย พอเรามาถึงหน้านี้ปุ๊บครับเราก็คลิก สั่งซื้อสินค้านะครับหยิบสินค้าเข้าตะกร้า พอคลิกหยิบสินค้าเข้าตะกร้าเสร็จแล้วนะครับ หน้าของเว็บไซต์ก็จะเปลี่ยนมาหน้านี้ครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มจำนวน นะเพิ่มจำนวนสินค้าได้ว่าเป็นหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้น แล้วแต่เรานะครับราคาก็จะปรับตามขึ้นมาให้จากนั้นเราก็มีการปรับปรุงตะกร้าสินค้าว่าเราเพิ่มหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นแล้วแต่นะฮะ หรือถ้าเรามีรหัสคูปองรหัสส่วนลดก็สามารถใส่ตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็จะทำการสรุปว่าสินค้าเนี่ยราคาตอนนี้ผมสั่งหนึ่งชิ้นราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แล้วเขาบริการจัดส่งฟรีด้วยระบบเคอรี่หรือว่า ดี เอช แอล หรือว่า FedEx เห็นไหมฮะ นี่นี่แบบระดับมืออาชีพเลย เพราะงั้นเนี่ยพอเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บนะครับเราก็ดำเนินการสั่งซื้อแล้วก็ชำระเงินเห็นไหมฮะ ตรงหน้านี้ก็คือตรวจเช็คว่าเราสั่งไปกี่ชิ้น จากนั้นเราก็คลิกปุ่มนี้ครับ ดำเนินการสั่งซื้อและชำระเงิน พอคลิกไปแล้วก็จะมาหน้าสู่สู่หน้ารายละเอียดของการกรอก ที่อยู่ในใบเสร็จ เพื่อเขาจะส่งใบเสร็จไปให้เรานะครับ แล้วก็ส่งของตามที่อยู่เห็นไหมฮะ ตรงไปตรงมาเลย แล้วก็กรอกชื่อนามสกุล ชื่อบริษัทถ้ามีนะครับ อีเมลสำคัญนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมี เมลส่งมาใน ข้อมูลการสั่งซื้อส่งมาในเมลเราด้วยนะครับ แล้วก็เบอร์โทร นะที่อยู่โดยละเอียดนะครับ อันนี้ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ยังให้โอกาสเราสามารถส่ง เราเป็นคนจ่ายเงิน แต่สามารถส่งไปให้ คนอื่นได้ด้วย คือมีที่อยู่อื่นก็คลิกตรงนี้แล้วก็มันจะมีที่อยู่เพิ่มขึ้นมานะครับ ผมในในส่วนนี้ก็คือสั่งซื้อแค่ส่งให้ตัวเองก่อนนะครับ ก็กรอก ชื่อ นะฮะที่อยู่ นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างครับ ก็จะมี ข้อมูลต่ออีกหน่อยก็คืออ่าที่อยู่ก็คือกรุงเทพนะครับ แล้วก็รหัสไปรษณีย์ จากนั้นนะครับเขาก็จะสรุปรายการว่า มูลค่าสินค้าเท่าไหร่นะครับ การจะส่งจัดส่งยังไง ราคารวมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีให้เลือกชำระเงิน มีอยู่สองวิธีนะครับหนึ่ง ในในในเว็บนี้มีสองวิธีคือหนึ่งชำระผ่านธนาคาร นะครับ นี่เป็นของไทยพาณิชย์ อ่า เอ่อเขาเรียกว่าชื่อบัญชีเลขที่บัญชีก็คือเลขที่บัญชีนี้ นะฮะหรือว่าชำระผ่านบัตรเครดิตหรือ PayPal ก็ได้ก็ลองติ๊กดูถ้าเรามีบัญชีบัตรเครดิต หรือบัญชี PayPal ก็คลิกข้อสอง แล้วก็อย่าลืมคลิก ยืนยันในกรณีนี้นี่ผมเลือกชำระเงินผ่านธนาคารก็คือ เหมือนกับคนไทยทั่วไปก็คือโอนเงินผ่านธนาคารนั่นเองนะครับ พอติ๊กตรงนี้เสร็จแล้วก็ติ๊กยืนยันนะครับแล้วก็คลิก ยืนยัน อ่าเขาเรียกว่าสั่งซื้อนะฮะ แค่นี้เองครับพอเราคลิกสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อย เอ่อเราก็จะได้รับอีเมลจากการสั่งซื้อของเราในหน้านี้เป็นหลักฐานยืนยันว่าเราสั่งซื้อเรียบร้อย แล้วเราก็ไปทำการโอนเงินนะครับถ้ากรณีที่เราสั่งซื้อผ่านธนาคาร แต่ถ้าตัดบัตรเครดิตเลยก็ไม่ต้องไปโอนเงินอะไรแล้วครับเงินก็จะตัด บัตรเครดิตเราไป ทางบริษัทเขาก็จะได้เงินนะครับแล้วเขาจะดำเนินการส่งของให้เราตาม ที่เขาแจ้งมาที่เราที่เรากรอกข้อมูลไว้แล้วก็ที่เขาแจ้งมาในอีเมล นะครับ ดังนั้นผมสรุปขั้นตอนอีกทีว่ามันก็มีอยู่แค่หนึ่ง นะครับหยิบของใส่ตะกร้า สองก็คือ เพิ่มลดจำนวนแล้วก็ ดูว่าเรามีคูปองส่วนลดไหมนะครับ สามกรอกที่อยู่ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกรอกที่อยู่แล้วก็ เลือกวิธีการชำระเงินนะครับแล้วก็ทำการสั่งซื้อ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการสั่งซื้อของออนไลน์ง่ายมากๆครับในระบบตะกร้า แล้วมีความปลอดภัยสูงกว่าในการที่เราไปซื้อของโดยที่ ดูรูปเขาโพสต์อย่างเดียว แล้วก็สั่งซื้อของ ดังนั้นวันนี้นะครับขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเราด้วย แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าการสั่งซื้อของบนเว็บไซต์ ซึ่งมีชื่อเว็บไซต์ชัดเจนนะครับ มีระบบมีระบบตะกร้าชัดเจนนะครับ เมื่อสั่งซื้อแล้วมีการส่งเมล confirm กันเรียบร้อยเนี่ย อันนี้มันเป็นระบบการสั่งซื้อสินค้าแบบมาตรฐานของต่างประเทศเลยเขาใช้กัน เขาก็เลยงงว่าทำไมคนไทยถึง ถึงไม่สั่งซื้อสินค้าในระบบแบบนี้เขาเรียกว่าระบบอีคอมเมิร์ซ แต่ไปแบบว่าคุยกันหรือว่าเห็นเขาโพสต์สินค้าไม่เท่าไหร่ ก็สั่งซื้อนะครับ อันนั้นอาจจะด้วยความที่เราไม่รู้นะครับ ไม่มีประสบการณ์ แต่ถ้าโดยมาตรฐานทั่วไปของต่างประเทศหรือว่าระบบสากลเขาใช้ระบบการสั่งซื้อผ่านระบบตะกร้านะครับ เพราะงั้นก็ไม่น่าแปลกใจนะครับว่าโอกาสที่เราจะถูกหลอกในกรณีที่เราไปสั่งซื้อในในโซเชียลมีเดียหรืออะไรที่ไม่มีระบบตะกร้านะครับ ก็มีสูงครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ถ้าในระบบตะกร้าเนี่ยมันก็จะมีอยู่บนเว็บไซต์ นั่นก็หมายถึงว่าบริษัทที่ทำถูกต้องเขาจดโดเมน มีเว็บไซต์ มีลิงก์เรียบร้อยนะครับ มีระบบการสั่งซื้อที่ถูกต้องนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะทำให้คนที่สั่งซื้อเนี่ยปลอดภัยนะครับ จากการที่ถูกหลอกลวง งั้นก็ลองศึกษาดูนะครับว่าต่อไปนี้นะครับ เวลาจะสั่งซื้อสินค้า ถ้ามีระบบตะกร้าให้เราสั่งซื้อด้วยนะครับ มีเว็บไซต์ชัดเจน มีระบบตะกร้าสั่งซื้อชัดเจนนะครับ โทรติดต่อผู้ขายได้นะครับ มีอีเมลยืนยันในการสั่งซื้อ เวลาเราสั่งซื้อไปแล้วนะครับ ก็ทำให้เรามั่นใจได้ครับว่าเราได้สินค้าแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่ถูกหลอกลวงนะครับ วันนี้การซื้อของออนไลน์ง่ายมากๆในระบบตะกร้าก็อยากจะฝากไว้นะครับ เป็นเป็นแนวทางที่ดีๆนะครับ แล้วก็ลองใช้กันดูครับเว็บไหนที่มีตะกร้าสินค้าลักษณะแบบนี้นะก็มั่นใจได้ว่าเราสั่งซื้อสินค้าแล้วรับรองว่าไม่ถูกหลอกแน่นอนครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็บทความดีๆแนวทางดีๆ คลิปดีๆสำหรับของ wpwebdd.com ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวก็ลองมาติดตามกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ